ใช่นะ
ข้างในไม่ใช่ ข้างในมันแยก
มันมีกาอย่างหัวกา
แบ่งกัน
เตียวใน
เดี๋ยวใน
เตียวใน
ขอบแดง
ขอบแดงเตียวใน
สี่สิบคูณสองพันเท่าไหร่แปดหมื่น
เอ
แปดหมื่น
อ๋อแปดหมื่นเต้ ครับ โอนแปดหมื่น
น้องน้องเอาอะไรมา
เป็นไรนี่เป็นไร
นี่เป็น
เขาให้หนูขนอะไรไม่รู้อ่ะ
โอเคโอเคป่ะป่ะ
เอารถออกไป
ไปน้อง
ไอ้นี่เอาไปเอาไปนู่น
ปวดป้อนพาไป
มาน้องมา ถุงมือมีถุงมือ
ปิดรถ
มีถุงมือก่อน
ปิดรถยังปิดรถปิดรถปิดรถให้ยะถ่ายวิดีโอคนเดียว
น้องนี่อะไรครับเนี่ย น้องต้องส่องส่องไว้ด้วยใครไฟฉาย เป็นเป็นอะไรครับเนี่ย
อ้าวถ้าหนูอยู่ไหนดูอยู่นี่ใช่ไหม
เออเปิดให้ดูหน่อยเป็นอะไร เอาใครมีถุงมือดูหน่อย เป็นอะไรครับน้องเนี่ย แกะดูแกะ ครับ ครับน้องอยู่นี่ครับ
น้อง
แกะดูดิแกะดูดิ
พี่หนูแกะไม่ได้
แกะเองแกะเองแกะเองพยายามแกะดิ
ขอรับ
ก็หนูไม่
แกะได้ยัง
ยังยัง
คืออะไร
มันคืออะไรน้อง
เออแกะดู
โทรศัพท์มีเครื่องโทรศัพท์มีเครื่อง
ไม่เอาหนู
โทรศัพท์อยู่ไหน ยืมโทรศัพท์ผมก่อน
ไม่ใช่อยู่นู่น
เออแกะก่อนแกะก่อนรถชิดซ้ายก่อน
น้องเดี๋ยว น้อง
นี่เอา
เราโทรศัพท์เราจะเอายาไปส่งไหน เราจะเอายาไปส่งไหน
เราให้หนูมามา
เพชรบูรณ์เลยอ่ะ
แต่หนูไม่รู้ว่าจะส่งไหน
เห็นหรือยัง
ยังยังยังน้อง
เดี๋ยวดูยังไม่รับ
แกะแกะก่อนแกะก่อน
แอบแอบ
แกะเลยแกะเลย
ขอขอย้ายย้ายหน่อยครับ
เดี๋ยวเรา
มัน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 ดูกระเป๋า มันทำไมมีใบกระเป๋าดำๆเนี่ย กระเป๋ามาไปคิดได้ นี่ผมไปถ่ายใกล้ๆอยู่ครับ อืม เออเออ
หมวกมันยกได้นะพี่
อันนี้อะไรเนี่ย ยกนี่คือถอด